กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็น พี ในเนื้อหาการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยตามจักราศีครับสำหรับคลิปนี้จะทำนายในด้านการเงินของท่านที่เกิด ในราศีกุมของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งเราจะมาตรวจสอบว่าเดือนนี้มีดาวย้ายกี่ดวงมีผลกระทบต่อดาวการเงินของท่านมากน้อยมีผลดีผลร้ายอย่างไรบ้างก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกกรุณารบกวนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่อง พี เอ็น พี ด้วยนะขอรับ ท่านที่เกิดในราศีกุมดาวการเงินของท่านคือดาวพฤหัสสถิตอยู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งจุลจักร และเป็นอุดมเกณฑ์ในราศีนรเกณฑ์ภายใต้ภพพันธุและมีดาวมฤตยูดาวสนับสนุนร่วมอยู่ด้วยถือว่าส่งเสริมให้คุณเพราะอยู่กับประธานฝ่ายสุภเคราะห์ และได้พลังบวกมหาศาลจากดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำราศีของท่านสถิตอยู่ราศีมีนภายใต้ภพกระดุมพระจึงขอทำนายว่าเดือนนี้การเงินของท่านกระแสมาแรงจะแรงมาก หากไม่เหนือแรงกรรมท่านจะมีโชคก้อนใหญ่มากแต่กระนั้นมีความหมายอีกประการคือท่านสามารถใช้หนี้สินก้อนโตได้สำเร็จหรือทอ ห้านสามารถรวบรวมทุนทรัพย์ที่เป็นเงินก้อนโตบริจาคสร้างเคหสถานใหญ่โตได้สำเร็จขอให้ท่านได้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด